<laughs> ผ้าข้างลมอีแม่ขาดเบิดแล้ว ของอีเอื้อยดอกเป็นคนซื้อก็ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เก้าโมงกว่า มาตรวจงานก่อน เด็กๆเห็นแล้วแล้ว ยังว่าหม้องมีฝุ่นหม้องบ่มีฝุ่นวะ น้ำก็เต็มอยู่เนาะในบ่อนสิปลูกหมากถั่วนะ มันล้น น้ำขึ้นฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้แม่ อีแม่ต้องเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีอีหลีนะแม่
อืมโดย
สมกันกับเป็นเมียที่ดีอีหลี
อืม
โอ้จักกะยังงองคักแล้วก็มันเป็นตาหยา
น่ะเบิ่งดู
โอ้ย
เอากันได้ไปยัง
บ่ห่วงคักที่ได้
เห็นเมียกองดากเพิ่นอยากแล้วจั่งนั้น ไป
เอาไปยังกันได้นะที่ลงกันได้ปะ
ตัวโน่
เอาใส่คู่หมักแตงนี่ก่อน บัดเราสิปลูกหมักแตงนี่
ตัวโน่สักครู่แตงก็ได้ตั้งลง ไปแล้วตัวโน่เดี๋ยวเอากระดานมาลงนี่ เออลงมาแตงนี่
ไปส่งฝุ่นส่งหยัง
ตัวไปนั่งกับท่านใส่เด้อมันสีอ่ะ
เออ ห้องบ่เท่าไหร่แม่เอ๋ย มึงดูพี่น้องน้ำนะ พี่น้อง มันสิพออีหยังอันนี้นะบ่
ครับกูเก่านะครับคือ
คือเก่าหั้นแล้ว เบิ่งดู สิปลูกผักปลูกหยัง
โอ้ยเจ้าเห็นบ่ใส่ตา
สรุปแล้วข้าวโพดกับสิปลูกข้าวโพดกับเริ่ม เริ่มเจอปัญหาแล้วนี่นะ น้ำนี่
เขาใส่ตา
ตอนมันยังน้อยนี่
เจ้าหอลงทางไหน ตอนที่เจ้ายางมาเขายังอยู่เทิงอยู่ เขาใส่ใส่ตามา
ใส่เอาใส่ตัวนั้นนะให้มันแห้งก็เด้อบนสิปลูกหมักถั่วนะแม่
เออตัวตัวนั้น โอ้แจ้งคนนี้แต่ว่า
อืม
อืม
ใส่อีซ่า
จะปลูกหมักแตงทางใต้วะ
แดงเนี่ย เขาใส่มายากล
หน่อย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 อย่าไปใส่ลายอย่าเผาใส่ลาย
ทางนี้เพิ่นบ่ใส่ได้สูง ไปนั่งผู้ชายนี่เนี่ย
อันนี้ใส่เวลาจักชั่วโมงแม่เปิดนี่ เปิดน้ำมาใส่นี่ใส่เวลามื้อหนึ่งผมบ่นี่ เบิดมื้อหมู่บ้านนี่บ่
บ่
เพราะแหลดแหลดไหลน่ะ
คือเหี่ยวนี่
ซอยกันเด้อแหม่
โอ้ยช่วยแม่ก็จะเป็น
นักซอยกันดึงแม่
แม่ พากันหา
ลืมกล้องเลย
หาพากันดึง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะลุง มีถอดหมวก
สวัสดี
ไอ้หลังเจ้าลุเจ้าให้เฮาหยั่งไม่ตายมา
สบายดีพี่น้องกำลังใส่ปุ๋ยกำลังปลูกของกำลังแข่ง
เฮาอุตส่าห์บ่ได้งัดไม่
หากำลัง
ใช่พอดีพอดีอย่าเกิน
ตาย
ทำนี่แหละลายๆ
นี่หลังห้ามนี่หลัง
อย่าเวอร์เกิน
เอางัดไม่ตายมาอู้
อันนี้สิปลูกหมักแตงซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะหมักแตงก็ได้ แม่ปลูกให้มันได้ขายด้วยแม่หมักแตงนะแม่
มาแล้วจ้ะ บ่ได้หลายก็ได้จะหาจะคิดบ่
ตัวนี้ก็สิปลูกหมักแตงคือกัน ปลูกหมักแตงสี่คู่
อืม
แล้วขุดใหม่เด้อจิโน่
คิดต่อไปบ่
ขุดอีกสองคู่สิปลูกหมักถั่ว เด้อ ห่างๆกันแน่ นี่ห่างซ้ำนี่ตัวนี้กับตัวนี้นั่นไปขุดหลังนะ
พูดแล้วแหละ เออแจ้งก็มาทวนนี่เนาะ
สิปลูกแต่หมักแตงนี่สี่คู่นี่
เออ สีพูดตุ้งให้เอาตัวเตเนาะ
แม่นแม่
พุดพุดแค่นี้แล้ว
พูดยาก
ยาวๆหน่อยเด้อนะนะแบบนั้นนั่น ลื่นลูกลื่นเมียสำนึกจักที่จักเดินนี่ช่อง
เนี่ยว่า เอาคุดต่อตัวโน่นดิคนละคลอง
เอ้ยไอ้ลอง
แนวคนพอได้ให้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ด ปุ๋ยเนี่ยคอยใส่เอง ยัดเจ้าบ่ซ้ำนั่น มันเชิงกันบ่มันเชิงเชิงยับ
บอห่างๆอย่าเอาเข้าไปใกล้ถ้าพูดหลาย
ยำใกล้ไปถ่วงแต่แล้วมันพากัน
เดี๋ยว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 
จุ่มน้ำหันน้ำลงหัน โอ้ยบ่ผ่านโคมทำน้ำจักอะ
สิตายน้ำแวนทอง
อืม
วงเดียว <laughs> สิตายน้ำแวนทองวงเดียวนั้น
ว่าบ่ทำเตรียมน้ำบ่ได้
พอเลยตะโรอย่าใกล้กันลายมันเป็นทางเที่ยวนะกันเลย
อืม อันนี้สิปลูกมักแตงสี่คู่นั่น มักถั่วกับสี่คือกันสำกัน
อันนี้เราสี่
อืม
สี่กันแล้วเราสี่กันอีกสอง ข้างกันแล้ว
ยับเข่าล่าง มันจะเปลืองพื้นที่
ยับ เออคุดไปทางยับไปทางโตโน่โตโน่
อืมอืมอืมขุดมาโลดล่าง
ยังสิครับเขาอีก
อ่า
ขุดมาล่างขุดมา ขุดมาน้องล่าง อืม น้องสอนขา
โดยค่ะ ตัวโน่ จะบอกที่คุณโห้โห้ใช่ก่อนจังซับ
แถวนี้ก็สิปลูกหมากเล่นหั้นแหละ จักสิปลูกผักหยังแหน่เด้อ ท่าเบิ่งก่อน เออ เออ มันเป็นเด้อบักหลัง แม่เอ๋ย
นั่นแหละจ้ะ
อืม
ปานแบบพวกพวกอีซีมันเป็นท้าแต่มันก็จะเป็นพระเอก เจ้า เจ้ากลัวพวกอีซี
ว่าซั้น
เออ
โอ้ นางจะมาปลาบปลื้มว่าผัวนางเป็น
โดย ครับเหรอ กินหัวมัน
<coughs> เจ็ดนาน
จากอันเนี่ยใช้จะกู้ก็ว่าจะคุ้มก็ว่าเนี่ย
อย่าลงเลิกเลยเด้อล่าง
เอาแล้ว
อืม แม่ข่อยแห้งอะลี
แม่น
แบกผัวบ่ยามกลางคืนน่ะ
บ่บ่ได้แบบนี้ก็กลัวแบบ
อีแม่ดากออกซะ สอดินลงในล่าง จิโน่เฮ็ดคู่ใหญ่ๆนะจิโน่ จิโน่เฮ็ดคลองคลองใหญ่ๆกว่าหัน
มันก็ส่งคุยเลยนะ
เออ ขุดคลองเพิ่มซื่อๆ
คุณเธอมันมียับ
สั่วลงมาซื่อๆ
เออ
สู้เด้อแม่
โดยโดย
อืม สู้อหลีแม่ข้อย
แม่น
ไปเปิดประตูอีกเด้อจีโน่นะฮะนะ
อิหยังอ้วน
เนาะ นี่เคยกับว่าใช่
ยังก็แม่
ป้าเป็นแบบคุยเป็นตีนคอน
เออบ่ถ้าตอนเขาถอกน้ำ
น้ำคือหงคือน้ำมาหงของเจ้าเนาะ
มันทับตีนเฮา
โอ้
มันเจ็บเจ็บ
นั่นมึงลาบมึงเจอ กันนั่นแหละกูจึงบอกว่าให้ตักน้ำออกก่อน
เออ
เนาะแม่
เออคุยในสวนนะบ่
เพราะกูเคยมีประสบการณ์แล้ว มันอยากเฮ็ดกู แต่มันบ่ถืกกูดอก มันลงมาแห้งๆเด้อเวลามันลงนะพุ้ยนะ
อันนี้ครึ่งนี้
เอื้อยหรืออ้วนว่าตอนนั้นง่วง
ทับตีนมัน
หลด
ลูกสาวอีแม่กำลังสัมภาษณ์อยู่แม่ตอนนี้
เดี๋ยวนะ
อวยพรให้ลูกนะแม่
จ้าจะเด้อได้สมมุ่งมาตรปรารถนา
โอ้ยให้ไปไว้
ได้
ขอให้ผ่าน
อืมขอให้พบให้ผ่านเด้อให้ได้ไปเกาหลี
อืม
อืม
ทำงานหาเงินนะแม่เนาะ
เบิ่งตามน้ำเบิ่งเด้อให้ลูกสาวได้เดินทาง
ไปเกาหลีเปล่าไป
ไผสิเอาหัวพวกมึงบ่ได้เป็นหนังสือน่ะบ่
ให้ได้ไปเดินทางประเทศเกาหลี ให้ให้มีผู้หักผู้แพงให้มีผู้ แน่
มาเอาฝุ่นลงพี่ลาง
เจ้าเอง อายุบ่ฮอดคือกัน
นานพักนะ ขุดขึ้นตัวนั้นนะเด้นะตัวยังบ่ทันแปลงนะ
ซุ่มซุ่มไปอะไรแม่สวัสดิ์เอาคุยนี่มันคุณ
โดย
อันตัวนี้บ่บ่ปลูกผักบัวใช้ตัวหวานคุยนี่
ปลูกใส่แม่นใต้แม่นบ่แม่
บ่แล้วมันมันจำเตียมันเปื่อยซะ
อืม
แล้วก็หวานผักกาดผักเขียวซุ่ม
อืมอืม
นานนี่
<coughs> สวดดินลงอีกหน่อยเด้ออ้วน มันอยากเลิกโพด เดี๋ยวมันตายน้ำได้
เออ
อีแม่แม่ อีแม่บ่ระวังเด้อแม่เด้อเครื่องปลูกนะ ผัวเจ้าไม่เห็นก็เป็นบ้าอยู่จังนั้นมันหดน้ำมันตายคาน้ำ
แม่นหดลายก็ตายเป็นเกียดน้ำเบิดบ่
โทษกับพีท
พี่ได้หดลายก็เป็นเกียดน้ำเปื่อย
ว่าให้เมียแล้วโหด
เออมีหดก็ได้
กับผัวโหดกะเบิงให้มันหูจักว่าตัวใดพอดี
พอดีงามพอดี
ว่ามันสิน้ำจนว่าน้ำเสแสบเปียกเป็ดๆ มันก็เตรียมตัวตายเลยแค่นั้นน่ะ
โอ้ย
ผมจักความอยู่
เน่าเปื่อยไปแล้ว
มาแปลงนี่นานพักนี่แปลงงามๆ อย่าเอาดินขึ้นหลายหลายหลายจิโน่ จดโกนจะโหวมันสิตายดึกน้ำอีกแล้วเนาะพักนะ นี่เหตุพระตะซ้ำนี่รดน้ำอยู่แล้วก็พอ
แม่นเพราะน้ำบ่ไหลดีหอนน้อยหนึ่ง
พี่น้องฟ้องปลายมาลุ้นนำกันว่า เครื่องปลูกเฮาสิตายย้อนเข้ารดน้ำบ่
นี่สิตายย้อนแดด ก็บ่
ทั้งๆที่แม่ทั้งๆที่น้ำก็อึดแท้ๆยากน้ำน้ำนี่ก็พอแห้ง
เออจะว่า
โอ้ยทางเขาบ่เคยรถอันนี้บัวละบัวละอันนี้
อืม
อ่า
บ่ละนั่น
โอ๊ย อีแม่คือเป็นคนจังซี่
ก็แห้งแค่นั้น ย่านเจ้าเลยเด้อบัดนี้
เบิดคุณ
ทำลายข่าวของลูก
โดย ร้อยมันเบิดคุณ
เวลาผัวเซิงน่ะเด้าเองบ่
บ่เลย
ก็ว่าเด้ง
โอ้ยเฮาพี่เมื่อยแอวนะอันอยู่เด็ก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  เขายังบอกอยู่ว่าเปลี่ยนท่าให้เมียซ้อนสีดาขึ้นหลังเนี่ยวะ
โอ้ ถ้าอ้วนแห่งก็คากว่าเรื่องที่ที่นึงมึงนี่ นะแม่
หูตั้งหูโบก
อืม
ละเอียด
งองด่าใครมันแม่
สั่งร่างจับของหน้ามันจ้ะ ทางอ้วนและจับขอหอ
อืม
อืมปฏิเกียนี่ครับ
ฟังอ้วนเลย
อีแม่ผัดสิติดใจบักอ้วนซะล่าง
ให้รับติดใจแล้ว ให้อ้วนมีความสุขนั่นน่ะ
อืมโอ้
จะได้มีความสุข คันนี้ก็มีช้อนโคลาดีกว่า
เอาบ่ถือสาดอกของนั้น กินนำกันก็ดี
ไอ้หลัง
แม่ใส่หลายๆโลดแม่เอ้ย
โคลาดีกว่า
อ่ะเนาะ
อืม
เห็นนำกันด้วย
จั่งใดก็ยังสิได้ใส่ฝุ่นอยู่แล้ว
แม่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกัน
มันใส่ฝุ่นดูได้พักบวช
โน่เฮ็ดนำแน่บ่ได้
นี่คือกัน
แบ่งปันให้หมดลูก
บัดนี้ขี้งัวน่ะเราตักมาเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่บัดนี้
อ้วนโมโน่นะ
อืม
เบิดตัวนี้
แม่น
อ้วนหนึ่งสอง
เผื่อมันสิอันนั้น
เดี๋ยวมันสิปีใหม่เดี๋ยวมันสิหอม
เจ้าเฮ็ดเวียก
เอาโคลาซะ
สิบโมง แม่รดถั่วดินตอนนี้มันสิบ่เป็นหยังติเนาะ
บ่เป็นหยังดอกโหด
อืมเอารดมื้อแลงดีกว่า
จักกระเด็ดอ่อน
นี่ชดแล้วมันบ่เพียงเราตายไปสิ
จักกระเด็ด
สาครว่ามันสิบ่ออกแล้วแม่
ฮะ
มันว่ามันสิบ่ออก
แต่ว่าแม่ก็บ่มั่นใจให้แม่ก็คือกัน
ลูกก็ยังบ่ได้มั่นใจ
เออในมันคือสิเปื่อยสิเปื่อยอยู่ ของแน่ว่าบัดเขาว่าจะปลูกมันบัดจะแก้บัดจะปลูกแก้เอา
เฮ้ย
เจ้าพันมาแก้ไว้
ง่าย อืม
จิโน่เอาคาดผมมาคาดจิโน่
ครับอืม
จิโน่คาดมาคาดเอา
ครับหมุนก่อน
รับพื้นนี่แน่นอน
บ่แม่มันหมุนแล้ว มันได้แล้ว มันจะคาดคาดไปคาดมา
โอ้โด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 
คาดน้อยไสนี่ คาดเสียมอีหยังสู้เอาเอามาน่ะสู้เบิ่ง ว่ามันอยู่หม่องใดหม่องใดให้จื้อ เนาะอีแม่
แล้วให้บอกคอนตีไปหลายแต่ว่าเสียเบิด
บัดแล้วอีแม่ไปเห็นอยู่ขอกเฟือง
เออ เขาไปเที่ยวในป่าเที่ยวนั้นเนาะ
โอ้ ข้าไว้โลดบัดปลูกกับทดน้ำปลูกโลดนี่
เออ ฉัน
ทางน้ำเอาขึ้นมาเทิงพี่เด้อ สู้เด้อแม่
โอ้ย
แม่เมื่อยบ่
งานมันตายหมด
แม่
เออ
เมื่อยอยู่
ว่านะ
อยู่ใกล้ผัว
ใกล้ผัว
ผัวอยู่นำ
ผัวอยู่นั่น กินข้าวกระน่วงผัวไม่ผัวกระหมว
น่าเห็นบ่จีโน่งัว ลูกย่านเครื่องปลูกบ่ได้ย่างย้อนงัวแม่เอ้ย
เออ
<coughs>
เมียนเมามันโน่เมียนเมามันนี่นี่อ้วน ตัดตัวนี้ มันชมร้อนนะฮะ
เอาฝุ่นไปลางเอาฝุ่น ฝุ่นไปลงน้ำเมียนะ น้องซ้อนนั่น
น้องซอน
อายุเจ้าจักขวบแล้วสองปีบ่
อายุแปดสิบสองปีแล้ว
แม่นานแรกนี่ มาใส่เพิ่มเด้อแม่ ขี้งัวนะ พี่น้องก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนที่
เอาแบบขายจะไปกระทะนี่ก็คือห้าปี
ติดตาม
เจ้าบลงบอกว่าลงก็ได้